อืม นั่นแหละ อืมเตรียมออกเดินทางมาพ่อเนี่ยออกกันนี่ถึงรถ ไปเลยอืม อืม อืมอืมเอาวางเลย นี่ก็จะ
อันนึงเช็คอันนึงเข้าใจ
อืมเออเออเอาเอาว่างนะเออพอดีละผมกำลังจะออกเดินทางเอาเอาว่างเลยเออ เอาเอาว่างเลยอืม นี่พระหลายไปไหนเลย
พระเจ็ดสิบสอง
ฮะ
พระเจ็ดสิบสอง
ใครก็
เจ็ดสิบสอง
พระเดี๋ยวสองจะรับมาเผาหัวก็ไม่ได้
จังแล้วพอเขาว่าเนี่ย
บ่จักความพอดีพอประมาณอย่างเราก็เยอะอ้าวว่าที่ ความพอดีความรู้จักประมาณพอดีไม่รู้
อะไร อะไรหนีมันก็บหนีจะเฮ็ดได้มันแล้วรับเข้าไปดิ
ความรู้จักประมาณก็เรื่องธรรม ต้องรู้จักประมาณเพื่อ เรื่องหัวใจมีทุกคนทุกจักนั่นแหละ แต่เรื่องให้มันมีความพอประมาณพอดี ไม่ต้องคิดบ้างเพื่อ ว่าคือเรื่องดูแล้วก็คือยากคือโง่มีกระบาดเป้าทั้งหมด บิณฑบาตนี่ลุงเขาบ้านไหนแตกบ้านพุ่นแตกบ้านพุ่นต้องคิดที่นั่นนี่ ต้องเผาหลงเผาอย่างมึงแล้วว่าให้หมดแบบพระ ให้รู้จักประมาณพระไม่รู้จักประมาณบ่มีใครรู้จักประมาณในโลกนี่ ความรู้จักประมาณอยู่กับพระตัวอยู่กับไผล่ะอืม เอาละให้พรเท่านั้นเนาะนี่นะเดี๋ยวพรเราก็อยู่ต่างๆมีอย่างไรไม่เชื่อตัว
ผมผมมีอย่างผมมากลับ
ไม่ใช่ละทำไม่ดี ไปไปอยู่ฟ้าของมันสามร้อยอย่างเงี้ย อืม อยู่ตรงไหนกันเนี่ย <coughs> อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรตุสังกปา <coughs> จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพ พะโรโค <coughs> วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ <coughs> อภิวาทนาสีสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง อ้าวมาละที่ไปเลย กำลังติดเกี่ยวเจ้าของที่ขึ้นรถมากกว่าเขาดี
เอากลับลาไปน้องเขาเดี๋ยวเขาจะไป
เออเอากล่าวจ้ะเอาละ ทำมันดีปัจจุบันดีนะพระหกสิบเจ็ดสิบมันจะขอนสูงเต็ม วัดใครไม่ได้ละอืม อืมเสือไงจนนั่งอยู่หันบ่เลย
ยังบ่
เสือไงจนนั่งอยู่หันบ่
ยังอยู่เลย
เรื่อง
มันไปไปมาอยู่
เนอะ
ไปไปมาอยู่
มันอยู่แถวนั้นบ่
เดี๋ยว
มันเข่าหลายเนาะ
หลาย
เออมันเท่านั้นล่ะไม่เสืออยู่ตัวเดียวมันฉลาดเฉยกับคนมันบอกอะไรหรอกมันหลบอีกก็ข้องละบ่ไปอยู่ไปเออเอาละอืมนะ อืม